วันนี้เราจะมาพูดถึงอุกกาบาต สองพันยี่สิบสี่ วาย อาร์ สี่ ที่กำลังได้รับการติดตามอย่างใกล้ชิดจากนักดาราศาสตร์ทั่วโลก ว่ามีความเสี่ยงที่จะชนโลกในอนาคตหรือไม่ และถ้ามันชนจริงๆจะเกิดอะไรขึ้น เราจะสามารถสังเกตเห็นมันได้อย่างไร มาดูรายละเอียดกันในคลิปนี้ครับ นักวิทยาศาสตร์จากศูนย์ศึกษาวัตถุใกล้โลกของนาซาเปิดเผยว่าดาวเคราะห์น้อย สองพันยี่สิบสี่ วาย อาร์ สี่ ซึ่งมีขนาดประมาณ สี่สิบถึงเก้าสิบ เมตร ถูกจัดให้อยู่ในระดับ สาม บนมาตราโตริโน นี่คือสัญญาณว่ามีโอกาสชนโลกมากกว่าปกติแต่ยังไม่ถึงขั้นต้องตื่นตระหนก ข้อมูลล่าสุดระบุว่าดาวเคราะห์น้อยดวงนี้มีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะพุ่งชนโลกในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันสามสิบสอง ซึ่งหมายความว่ายังมีโอกาสเกือบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะไม่ชน แต่เนื่องจากระดับความเสี่ยงเพิ่มขึ้นทางเครือข่ายเตือนภัยวัตถุใกล้โลกสากล จึงได้ออกประกาศเตือนอย่างเป็นทางการ อย่างไรก็ตามความน่าจะเป็นในการชนอาจเปลี่ยนแปลงได้ เพราะนักวิทยาศาสตร์กำลังเฝ้าสังเกต และวิเคราะห์ข้อมูลใหม่ๆ จากการติดตามวงโคจรของดาวเคราะห์น้อยอย่างต่อเนื่อง แม้โอกาสชนจะยังต่ำแต่เหตุการณ์นี้เป็นเครื่องเตือนใจว่า เราควรติดตามข่าวสาร และพัฒนามาตรการป้องกันดาวเคราะห์น้อยอย่างใกล้ชิด เพราะธรรมชาติอาจให้เวลาเราเตรียมตัวหรืออาจไม่เลยก็ได้ ดาวเคราะห์น้อย สองพันยี่สิบสี่ วาย อาร์ สี่ ถูกค้นพบเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ โดยกล้องโทรทัศน์ แอตลาส ในชิลีหลังจากมันเคลื่อนผ่านโลกอย่างใกล้ชิด เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม นักวิทยาศาสตร์ระบุว่ามันมีขนาด สี่สิบถึงเก้าสิบ เมตร และถูกจัดอยู่ในระดับ สาม บนมาตราโตริโนมีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะชนโลกในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันสามสิบสอง แม้โอกาสชนจะต่ำแต่นาซาและ ไอ เอ ดับเบิลยู เอ็น กำลังติดตามอย่างใกล้ชิด เพราะข้อมูลใหม่อาจเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง ดาวเคราะห์น้อย สองพันยี่สิบสี่ วาย อาร์ สี่ มีขนาดประมาณ สี่สิบถึงเก้าสิบ เมตร หรือราว หนึ่งร้อยสามสิบถึงสามร้อย ฟุต ขนาดนี้คำนวณจากความสว่างที่ตรวจจับได้ อย่างไรก็ตามขนาดที่แน่นอนยังไม่สามารถระบุได้ชัดเจน เว้นแต่จะมีการสังเกตเพิ่มเติมด้วยกล้องอินฟราเรดเรดาร์หรือยานอวกาศที่เข้าใกล้เพื่อเก็บข้อมูลโดยตรง วัตถุ สองพันยี่สิบสี่ วาย อาร์ สี่ ถูกระบุในรายการความเสี่ยง เนื่องจากหลังจากการค้นพบระบบติดตามการชนของ เจ พี แอล ซี เอ็น อี โอ Sentry ได้ระบุถึงความเป็นไปได้ว่ามันอาจชนโลกในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันสามสิบสอง โดยปกติแล้วในการคำนวณครั้งแรกความไม่แน่นอนในการคำนวณวงโคจรจะสูงมาก ซึ่งทำให้ความน่าจะเป็นที่มันจะชนโลกในแนวทางที่ชัดเจนเป็นไปได้น้อยมาก เมื่อมีการสังเกตเพิ่มเติมข้อมูลวงโคจร ก็เริ่มมีความแม่นยำมากขึ้น และพื้นที่ที่ไม่แน่นอน ในตำแหน่งของมันในปี สองพันสามสิบสอง ก็แคบลงอย่างมาก แต่โลกยังคงอยู่ในพื้นที่ที่อาจเกิดการชนได้ ทำให้ความน่าจะเป็นที่วัตถุจะชนโลกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมค่าความน่าจะเป็นที่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือเป็นเกณฑ์ที่สำคัญ ในกรณีที่ สองพันยี่สิบสี่ วาย อาร์ สี่ อยู่ในเส้นทางที่จะชนโลกความเป็นไปได้ที่จะเกิดการชนจะเกิดขึ้นในบริเวณที่เรียกว่าพื้นที่เสี่ยง ซึ่งมีเส้นทางขยายออกไปในพื้นที่ต่างๆ ดังนี้ มหาสมุทรแปซิฟิกตะวันออก ทวีปอเมริกาตอนเหนือ มหาสมุทรแอตแลนติก ทวีปแอฟริกา ทะเลอาหรับ เอเชียใต้ พื้นที่เหล่านี้คือเส้นทางที่อาจเกิดการชนของวัตถุ ในกรณีที่มันชนโลกจริงๆ ความเสี่ยงจาก สองพันยี่สิบสี่ วาย อาร์ สี่ ในขณะนี้ได้รับการจัดอันดับที่ระดับ สาม บนมาตราวัดโทริโนสเกล ซึ่งไม่ค่อยพบวัตถุในขณะนี้ที่ได้รับการจัดอันดับสูงขนาดนี้ เนื่องจากวัตถุที่จะได้รับคะแนนโทริโนสเกล สาม จะต้องมีขนาดใหญ่กว่า ยี่สิบ เมตร และมีความน่าจะเป็นที่จะชนโลกมากกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ยากสำหรับวัตถุในขณะนี้ วัตถุขนาดเล็กสามารถมีความน่าจะเป็นที่จะชนโลกสูงได้แม้กระทั่งถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่จะได้รับคะแนนโทริโนสเกลเป็นศูนย์เนื่องจากมีขนาดเล็ก วัตถุขนาดเล็กมักจะเผาไหม้ในชั้นบรรยากาศและแทบไม่ทำให้เกิดความเสียหายใดๆ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาก็เคยมีอุกกาบาตบางดวง ที่ได้รับการจัดอันดับที่โทริโนสเกลหนึ่งด้วยความน่าจะเป็นที่ต่ำกว่าแต่สุดท้ายก็ลดระดับลงกลับไปเป็นโทริโนสเกลศูนย์ การประเมินความเสี่ยงจะได้รับการอัปเดตเมื่อใด เมื่อมีการรายงานการสังเกตใหม่ จากนักดาราศาสตร์ระบบเซนทรีจะทำการประเมินเส้นทางและความน่าจะเป็นที่จะชนอีกครั้ง คุณสามารถตรวจสอบหน้าเซนทรีเพื่อดูการประเมินความน่าจะเป็นล่าสุดได้ ตำแหน่งปัจจุบันของอุกกาบาตเมื่อเทียบกับโลกคือที่ไหน ณ วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันยี่สิบห้า อุกกาบาต สองพันยี่สิบสี่ วาย อาร์ ซี อยู่ห่างจากโลก สี่สิบแปด ล้านกิโลเมตร และกำลังเคลื่อนที่ห่างออกไปตามเส้นทางการโคจรรอบดวงอาทิตย์ อุกกาบาตจะยังคงโคจรรอบดวงอาทิตย์ต่อไป และจะกลับมาใกล้โลกอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบแปด สองพันยี่สิบสี่ วาย อาร์ ซี จะเข้ามาใกล้โลกอีกครั้งเมื่อไหร่ และจะสามารถตรวจจับมันด้วยเรดาร์ได้หรือไม่เมื่อมันเข้ามาใกล้อีกครั้ง สองพันยี่สิบสี่ วาย อาร์ ซี จะเข้ามาใกล้โลกอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบแปด โดยมีระยะห่างประมาณ ยี่สิบ เท่าของระยะทางระหว่างโลกและดวงจันทร์ และไม่มีความเสี่ยงที่จะชนโลกในช่วงนั้นการเข้ามาใกล้ในปี สองพันยี่สิบแปด อาจจะอยู่ห่างเกินไปจนไม่สามารถตรวจจับได้ด้วยเรดาร์ ขณะนี้สามารถสังเกตเห็น สองพันยี่สิบสี่ วาย อาร์ ซี ได้หรือไม่และมีการใช้กล้องโทรทัศน์ หรือภารกิจใดในการติดตาม และมันจะสามารถสังเกตเห็นได้ถึงเมื่อไหร่ สองพันยี่สิบสี่ วาย อาร์ สี่ สามารถสังเกตเห็นได้ในขณะนี้ และกำลังถูกติดตามด้วยกล้องโทรทัศน์หลายตัวรวมถึงกล้องที่หอดูดาวแมกดาเลนาริด ในรัฐนิวเม็กซิโก กล้องโทรทัศน์ของเดนมาร์ก และกล้องโทรทัศน์ขนาดใหญ่ในชิลี เมื่ออุกกาบาตเคลื่อนที่ออกจากโลก และเริ่มมืดลงกล้องโทรทัศน์ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นจะต้องถูกใช้ในการตรวจจับมัน อุกกาบาตนี้จะสามารถสังเกตเห็นได้จนถึงต้นเดือนเมษายน สองพันยี่สิบห้า เมื่อมันจะอยู่ห่างเกินไปและมืดเกินไปที่จะตรวจจับจากพื้นโลกกล้องโทรทัศน์อินฟราเรด ที่อยู่ในอวกาศอาจสามารถสังเกตได้จนถึงเวลาต่อไป มันเป็นไปได้หรือไม่ว่า สองพันยี่สิบสี่ วาย อาร์ สี่ อาจจะถูกสังเกตเห็นในอดีตแล้ว ใช่แล้วครับ มันเป็นไปได้ภาพถ่ายเก่าจากอดีต โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่อุกกาบาตเข้ามาใกล้โลกในปี สองพันสิบหก กำลังถูกค้นหาว่า สองพันยี่สิบสี่ วาย อาร์ สี่ อาจจะถูกสังเกตเห็นโดยบังเอิญในช่วงนั้นการค้นหานี้ไม่ง่าย เนื่องจากตำแหน่งของมันในท้องฟ้าในตอนนั้นไม่แน่นอน แต่การใช้ขอบเขตของตำแหน่งที่เป็นไปได้และอัตราการเคลื่อนที่ในท้องฟ้าอาจจะช่วยให้พบการสังเกตที่สัญญาณอ่อนกว่าที่สายการสำรวจ จะสามารถตรวจจับได้ในตอนนั้น หากพบการสังเกตในภาพเก่าวงโคจรของ สองพันยี่สิบสี่ วาย อาร์ สี่ จะสามารถคำนวณได้อย่างแม่นยำมากขึ้น และความน่าจะเป็นที่จะเกิดการชนก็จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก หาก สองพันยี่สิบสี่ วาย อาร์ สี่ ชนโลกในปี สองพันสามสิบสอง จะมีความเร็วเท่าไหร่เมื่อมันเข้าสู่ชั้นบรรยากาศ ในกรณีที่ สองพันยี่สิบสี่ วาย อาร์ สี่ ชนโลกในปี สองพันสามสิบสอง มันจะชนด้วยความเร็วสูงประมาณ สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อวินาที อุกกาบาต สองพันยี่สิบสี่ วาย อาร์ สี่ ขณะนี้ถูกจัดอันดับในระดับโทริโนสเกล สาม ซึ่งหมายความว่ามีความเป็นไปได้ที่มันอาจจะชนโลกในอนาคต แต่ความเสี่ยงนี้ยังอยู่ในระดับต่ำ และจะต้องมีการติดตามอย่างใกล้ชิดต่อไป โดยเฉพาะในช่วงที่มันเข้ามาใกล้โลกในปี สองพันยี่สิบแปด ซึ่งจะอยู่ห่างประมาณ ยี่สิบ เท่าของระยะทางระหว่างโลกและดวงจันทร์ อย่างไรก็ตามวัตถุขนาดนี้ยังคงสามารถสังเกตเห็นได้ในขณะนี้ และจะสามารถตรวจจับได้จนถึงต้นเดือนเมษายน สองพันยี่สิบห้า จากนั้นมันจะเริ่มมืด และห่างเกินไปสำหรับการสังเกตจากพื้นโลก หากมันชนโลกในปี สองพันสามสิบสอง มันจะมีความเร็วประมาณ สามหมื่นแปดพัน ไมล์ต่อชั่วโมง แต่ด้วยความห่างไกลและความน่าจะเป็นที่ต่ำ ความเสี่ยงที่จะเกิดการชนในระยะเวลานี้ยังถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ค่อยมีความน่าจะเป็นสูงมากนัก และทุกคนสามารถติดตามการอัปเดตจากเซนทรีและแหล่งข้อมูลต่างๆ เพื่อรับข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับความเสี่ยงนี้